一生能令我愁，空恨别梦久。山去只会难言留。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JPM Channel ช่อง YouTube ที่จะพาทุกท่านไปรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับนิยายจีนเรื่องจินผิงเหมย ซึ่งเป็นนิยายที่แต่งขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิง โดยหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นนิยายเรื่องนี้ ความน่าสนใจของนิยายเรื่องนี้อยู่ตรงที่ ในอดีตนิยายเรื่องนี้เคยถูกจัดให้เป็นนิยายจีนต้องห้าม เนื่องจากมีฉากบรรยายบทเลิฟซีนที่โจ่งแจ้งเป็นจำนวนมากเกินไป อย่างไรก็ตามในปัจจุบันกลับมีผู้สนใจศึกษาเกี่ยวกับจินผิงเหมยเป็นจำนวนมากทั้งในประเทศจีนและต่างประเทศ และเมื่อไปศึกษาค้นหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับนิยายเรื่องนี้ในเว็บ ซี เอ็น เค ไอ ของประเทศจีน พบว่ามีผู้ศึกษาเกี่ยวกับนิยายเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยหรือบทความรวมแล้วกว่า สี่พัน รายการ และข้อมูลเหล่านี้เองค่ะ ที่มากระตุ้นต่อมอยากรู้อยากเห็นของแอด จนทำให้แอดเนี่ยต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมและอยากจะนำมาแชร์กับเพื่อนๆ และมาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็คงจะหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่า ชื่อช่อง JPM Channel ของเราเนี่ยมาจากอะไร ใช่แล้วค่ะ J ก็มาจากคำว่าจินนั่นเอง ส่วน P ก็มาจากคำว่าผิง และ M ก็มาจากคำว่าเหมย รวมเป็นจินผิงเหมยนั่นเองค่ะ และนี่ก็ถือเป็น episode แรกของเราค่ะ โดยใน episode แรกนี้ แอดจะขอพูดถึงประเด็นที่ว่าจินผิงเหมยคือนิยายอิโรติกจริงหรือ แต่ก่อนที่เราจะไปถกประเด็นนี้กันเนี่ย แอดก็มีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับนิยายจินผิงเหมยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพิ่มเติม เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่า ครั้งหนึ่งในอดีต จินผิงเหมยเคยได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสี่สุดยอดนิยายจีนสมัยหมิง ที่ภาษาจีนเรียกว่าหมิงใต้ซื่อต้าฉีชู นั่นก็แสดงให้เห็นว่าจินผิงเหมยจะต้องเป็นนิยายเรื่องหนึ่งที่มีคุณค่าน่าศึกษาไม่น้อยไปกว่านิยายเรื่องอื่นเลยใช่ไหมล่ะคะ และสี่สุดยอดนิยายจีนสมัยหมิง สี่เรื่องนั้นได้แก่ สามก๊ก ซ้องกัง ไซอิ๋ว และจินผิงเหมย แต่ต่อมาไม่นานมีผู้พบว่านิยายจินผิงเหมยมีการบรรยายฉากเลิฟซีนที่ให้รายละเอียดและค่อนข้างพิสดารรวมถึงเร่าร้อนมากเกินไป จึงทำให้จินผิงเหมยถูกจัดให้เป็นนิยายโรกีหรือที่เราเรียกว่าหนังสือโป๊ซึ่งเป็นหนังสือต้องห้ามในประเทศจีน และต่อมาเมื่อเข้าสู่ยุคราชวงศ์ชิง ก็ได้มีการกำหนดให้มีสี่สุดยอดนิยายจีน ซึ่งในภาษาจีนเรียกว่าจงกัวซื่อต้าหมิงจู้ โดยสี่สุดยอดนิยายจีนนั้นประกอบด้วยนิยายจีนสมัยหมิงสามเรื่องได้แก่สามก๊ก ซ้องกัง ไซอิ๋ว และนิยายจีนเรื่องความฝันในหอแดง ซึ่งเป็นนิยายที่แต่งขึ้นในสมัยราชวงศ์ชิง ดังนั้นในปัจจุบันหากเราพูดถึงสี่สุดยอดนิยายจีน ก็จะหมายถึงนิยายจีนสี่เรื่องนี้ได้แก่ สั้นกัวเหยียนอี้ เรื่องสามก๊ก ฉุยหูจ้วน ซ้องกัง หรือร้อยแปดผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซาน ซี่โหยวจี้ ไซอิ๋ว ที่เราคุ้นเคยดี และเรื่องสุดท้ายก็คือ หงโหลเมิ่ง ความฝันในหอแดง ที่เข้ามาแทนที่จินผิงเหมย เอาละค่ะ เรามากลับเข้าสู่ประเด็นที่ว่าจินผิงเหมยเป็นนิยายอีโรติกจริงหรือไม่ ประเด็นนี้ถือเป็นประเด็นที่ฮอตฮิตมากในช่วงที่มีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องจินผิงเหมยในยุคแรกๆนะคะ ซึ่งในหลังจากนั้นเนี่ยก็มีผู้ศึกษาค้นคว้าและพบว่าเรื่องจินผิงเหมยแม้ว่าในอดีตจะถูกจัดให้เป็นนิยายต้องห้ามเป็นหนังสือโป๊ อย่างไรก็ตามเนื้อหาส่วนใหญ่ของเรื่องกลับไม่ใช่เรื่องบนเตียงหรือว่าการบรรยายเพียงแค่ฉากอีโรติก ซึ่งฉากเหล่านี้นั้นมีเพียงแค่ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่อง ในส่วนของเนื้อหาส่วนใหญ่ของเรื่อง แอดจะขออ้างอิงจากข้อมูลที่จางจูโพ หนึ่งในผู้เรียบเรียงนิยายเรื่องจินผิงเหมย ได้ให้ข้อมูลไว้ นั่นก็คือ จางจูโพได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า หนังสือเรื่องนี้เป็นหนังสือพิสดารเล่มแรกของโลก แต่ไม่ใช่หนังสือโป๊ นอกจากนั้นผู้แต่งยังมีเทคนิคในการสร้างตัวละครที่ยอดเยี่ยม มีความใกล้เคียงกับมนุษย์ปุถุชนธรรมดามาก มีความรู้สึกรักโลภโกรธหลงไม่ต่างกับคนทั่วๆไป นอกจากนั้นผู้แต่งยังมีวิธีการแต่งเรื่องที่แหวกขนบนิยายจีนโดยทั่วไป นั่นก็คือการใช้ครอบครัวเป็นฉากบรรยายตลอดทั้งเรื่อง รวมถึงการใช้ตัวละครหลักส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงจำนวนมาก
ตงอู่นงจูเคอหนึ่งในผู้เรียบเรียงเรื่องจินผิงเหมย ได้เขียนแสดงความคิดเห็นไว้ในบทนำของเรื่องว่า ผู้ที่อ่านเรื่องจินผิงเหมยแล้วเกิดความรู้สึกเวทนา นับว่าเป็นคนมีจิตใจเมตตา ผู้ที่เกิดความรู้สึกหวาดกลัว ถือว่าเป็นวิญญูชน และผู้ที่เกิดความรู้สึกพึงพอใจ นับว่าเป็นคนต่ำทราม ผู้ที่รู้สึกอยากจะเจริญรอยตามนั้น ก็คือคนที่มีจิตใจป่าเถื่อน
ทั้งนี้เพราะจินผิงเหมยเป็นเรื่องราวที่มีภาพสะท้อนของสภาพจิตใจของผู้คนในสมัยหมิงที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหา ความรู้สึกรักโลภโกรธหลง ความลุ่มหลงมัวเมาในกามอารมณ์ และความฝักใฝ่ในอบายมุขทั้งหลายทั้งปวง จนนำไปสู่จุดจบอันเลวร้ายที่เป็นโศกนาฏกรรมสำหรับทุกๆคนที่เป็นตัวละครหลักของเรื่อง ในฝั่งของประเทศไทยเราก็ได้มีผู้เขียนแสดงความคิดเห็นไว้เช่นกันนะคะ นั่นก็คืออดุลรัตนมั่นเกษม ได้ให้ความเห็นไว้เกี่ยวกับเรื่องจินผิงเหมยว่า เรื่องจินผิงเหมยไม่เพียงแต่เป็นนิยายที่ทรงคุณค่าทางวรรณคดีที่สูงมากเท่านั้น หากมันยังเป็นงานเขียนด้านสังคมวิทยาที่สำคัญยิ่งเล่มหนึ่ง นิยายเรื่องนี้ถือเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับใครก็ตามที่สนใจศึกษาค้นคว้าเรื่องราวชีวิตของคนจีนในช่วงปลายสมัยราชวงศ์หมิง จากข้อความนี้จะทำให้เราเห็นว่านอกจากจินผิงเหมยจะมีคุณค่าในการสะท้อนภาพของจิตใจของผู้คนในสมัยราชวงศ์หมิงแล้ว ยังมีคุณค่าสำคัญในการให้ภาพสะท้อนของสภาพสังคมในสมัยราชวงศ์หมิงที่สำคัญมากเช่นกัน จินผิงเหมยจึงเป็นนิยายที่มีความสำคัญในการสะท้อนภาพสังคมในสมัยราชวงศ์หมิง ตั้งแต่ในระดับปัจเจกชน ในระดับครอบครัว ไปจนกระทั่งถึงในระดับประเทศ จากข้อมูลที่แอดได้นำมาเสนอในวันนี้ แอดจะขอสรุปว่านิยายเรื่องจินผิงเหมยไม่ใช่นิยายโลกี แต่เป็นนิยายเรื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เราศึกษาค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพสังคมในสมัยราชวงศ์หมิงได้เป็นอย่างดีเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว เรื่องราวเกี่ยวกับจินผิงเหมยยังไม่จบเพียงเท่านี้ แอดยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับนิยายเรื่องนี้อีกมากมายที่อยากจะนำมาแชร์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังใน episode ต่อๆไป หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องของเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เจเจียน
鲜花的枝桠，凋零下的无暇，是收获谜底的代价。